สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะ วันนี้นะคะพูนเสมอแทรคเตอร์มีรถรุ่นพิมพ์นิยมเข้าใหม่หนึ่งรายการราคาประหยัดมากเลยนะคะ เป็นราคาที่แบบลูกค้ามีงบน้อย ก็สามารถจับจองรถคันนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวนี้กุ้งจะพาลูกค้าเข้าไปรีวิวกันนะคะสำหรับรถรุ่น แอล สามสี่ศูนย์แปด คันนี้นะคะ เอ่อเป็นรถ ตัวนี้นะคะจะไม่มีเล่มนะคะ ขายเป็นหนังสือสัญญาซื้อขายนะคะ ไปอุปกรณ์สองชิ้นนะคะ ไปพร้อมอุปกรณ์สองชิ้นใบดันดินหน้าและผานพรวนหลังนะคะ รถรุ่น แอล สามสี่ศูนย์แปด ตัวนี้นะคะ เป็นรถขนาด สามสิบสี่ แรง สามสูบนะคะ ราคาขายนะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รถไม่มีเล่มเป็นหนังสือสัญญาซื้อขาย เป็นรถปรับสภาพพร้อมใช้แล้วนะคะ ลูกค้า ราคานี้ดีงามมากๆนะคะ ตัว แอล สามสี่ศูนย์แปด นะคะ เดี๋ยวเราไปดูเริ่มเริ่มไปรีวิวดูเลยนะคะ สภาพรถรอบคันก่อนจะไปเทสระบบนะคะ ตัวนี้ใบดันคานล่างนะคะอ่าไปค่อยๆดูไปนะคะ ส่วนตัว เพลาหน้านะคะ เช็คเพลาหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เปลี่ยนลูกหมากนะคะ ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ ไล่ดูไปสีสันตัวรถนะคะ เราทำให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ปรับสภาพทำสีภายนอก แล้วก็มีเช็คเครื่องเช็คเกียร์เช็คไฮดรอลิก ลูกค้าคะ ลูกค้า สภาพนี้ราคานี้ไม่แพงแล้วนะคะ เพราะเราปรับสภาพให้ไปพร้อมใช้งาน ราคาที่ขายทั่วไปแสนเจ็ดแสนสี่แสนห้าแสนหกแสนเจ็ดราคาไม่ปรับสภาพอันนี้มันไม่คุ้มลูกค้า เอาจากร้านไปปรับสภาพพร้อมใช้งานไปเลยดีกว่านะคะ ส่วนตัวหลังคาเป็นหลังคาไฟเบอร์จากทางร้านเองนะคะ เราเปลี่ยนหลังคาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปดูสภาพ ห้องผู้โดยสารกันนะคะ เบาะนะคะ เบาะอยู่เบาะดีนะคะ ไม่หักเอ้ยไม่เขาเรียกอะไรไม่ขาดนะคะ ชั่วโมงการทำงานของรถคันนี้นะคะ เราไปดูกันนะคะ ชั่วโมงการทำงานของรถคันนี้อยู่ที่ สองพันห้าร้อย ชั่วโมงค่ะ พี่ พี่คือไม่เยอะนะคะ เกียร์นะคะยังอยู่ในสภาพที่ปกติไม่มีดัดแปลงนะคะอ่าไม่มีดัดแปลงนะคะ สภาพยางนะคะ เดี๋ยวเราไปดูยางหน้ากันนะคะ ยางหน้าเหลือประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่ะยางหลังนะคะก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันยังพอใช้งานได้นะคะ ลูกค้าราคาหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้า ราคานี้หายากปกติถ้ามีเล่มนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองแสน ต้นๆนะคะ ค่ะ เรามาดูช่วงท้ายรถกันนะคะ ท้ายรถตัวโซ่ข้างเราเปลี่ยนให้แล้วนะคะ อ่า เช็คแล้วไม่มีรั่วไม่มีซึมนะคะ ตัวไฟเลี้ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ลูกค้าหลังคาเปลี่ยนใหม่เราดูยางอีกฝั่งหนึ่งนะคะ สภาพยางพอใช้งานได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ราคา แอล สามสี่ศูนย์แปด รุ่นนี้นะคะ ตัว แอล สามสี่ศูนย์แปด ราคาปรับสภาพพร้อมใช้งานแล้วกุ้งถือว่าราคาไม่แพงเลยนะคะ ราคาจับต้องได้นะคะ ข้อดีของ แอล สามสี่ นะคะ ก็คือข้อหนึ่งเลยเนี่ยเป็นรถที่ทนทาน เพราะอะไรผลิตผลิตมาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ สิ่งสำคัญเลยนะคะ อะไหล่ของรุ่นนี้ยังหาซื้อง่ายนะคะ ซื้อได้ตามศูนย์ทั่วไปและอะไหล่ราคาถูกนะคะ ไม่ใช่เก่านอก อะไหล่ต้องไปเทียบหาซื้อยาก ราคาถูกกว่ากันไม่มากนะคะ แต่เวลาซ่อมทีนึงลูกค้าต้องไปเทียบ ต้องไปหาตามเชียงกงอะไรประมาณนี้นะคะ บางทีแบบจริงๆยังซ่อมได้อยู่แต่ต้องทิ้งเพราะหาอะไหล่ไม่ได้ แต่สำหรับรุ่น แอล สามสี่ศูนย์แปด ตัวนี้นะคะ อะไหล่ยังหาได้ในศูนย์ยังมีอยู่ เดี๋ยวเรามาดูให้ช่างมาทดสอบระบบ เดี๋ยวทดสอบระบบนะคะ รถคันนี้นะคะ เช็คไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนไฮดรอลิกให้ลูกค้าแล้วสำหรับคันนี้นะคะ ได้ไปคุ้มมากๆ ราคาแสนหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท รถสตาร์ทติดง่ายนะคะ ระบบไฮดรอลิกใช้งานได้ปกตินะคะ ขึ้นลงเร็วนะคะสำหรับตัวใบดันนะคะ ลูกค้าสนใจเข้ามาทดสอบระบบได้เลยนะคะ ที่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดินนะคะ หรือสอบถามที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ นะคะ ราคาดีงามมากๆนะคะ รถไม่มีเล่ม นานๆจะเข้าที เพราะว่าชาวสวนส่วนใหญ่แบบ อยากได้รถไม่มีเล่มราคาจะได้ถูกลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่มาแล้ว ถูกไปกว่าสามแสนสามหมื่นบาทเลยนะคะ ลูกค้า เป็นรถระบบเอ่อแปดเกียร์เดินหน้า สี่เกียร์ถอยหลังนะคะ ลูกค้า สำหรับรถรุ่น แอล สามสี่ศูนย์แปด เนี่ยจะมีเสียงหอนบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกตินะคะสำหรับรถรุ่นของคูโบต้ารุ่นเก่านะคะ จริงๆรุ่นใหม่ก็เป็นเหมือนกันนะคะ แต่พอดีสามสี่เนี่ยเป็นรถเก่าแบบประมาณสิบกว่าปีละ มันก็จะหอนหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่ได้หอนน่าเกลียดอะไรใช้ได้ลูกค้า ราคาขนาดนี้อย่าพลาดเลยนะคะ ไม่อยากให้พลาด เดี๋ยวเวลาโทรมาช้าแล้วจะหลายๆครั้งนะคะ ลูกค้าบอกเสียดายโทรมาช้าไป รถไม่มีเล่มได้ราคานี้ นะคะ ไปพร้อมกับบะผานพรวนนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนะคะ ตัวเครื่องห้องเครื่องก็สะอาดถือว่าใช้ได้เลยนะคะ ไม่มีฟองอากาศนะคะ ไม่ต้องเข้าไปใกล้ ไม่มีฟองอากาศ อ่า ดูนะคะ ไม่มีฟองอากาศ เดี๋ยวเรามาดูไอควันนะคะ รถคันนี้ก็ไม่มีควันขาวนะคะ ลูกค้า สำหรับข้อดีของ แอล สามสี่ นะคะ หนึ่ง สำหรับคนที่มีงบน้อยเนาะ ก็สามารถจับต้องได้ง่ายนะคะ คือเพิ่มจากราคาเก่านอกไปหน่อยนึง แต่ว่าได้รถรุ่น แอล สามสี่ นะคะ ซ่อมง่ายด้วยนะคะสำหรับรถรุ่นนี้แล้วรถเป็นรถที่แบบทนทานนะคะ ผลิตที่ญี่ปุ่นอะไหล่หาซื้อง่าย ซื้อได้ตามศูนย์หรือร้านขายอะไหล่ทั่วๆไป ไม่ต้องไปเทียบนะคะ บอกเขารุ่นตรงไหนรุ่น สามสี่ คืออะไหล่มีทุกอย่างเลยนะคะ ลูกค้า แล้วเวลาขายต่อราคาไม่ตกด้วยนะคะ ลูกค้าตอนนี้ราคา แอล สามสี่ ราคาไม่ตกเลย แล้วก็ใช้งานได้ปกตินะคะสำหรับร้านเราเป็นรถที่ปรับสภาพพร้อมใช้งานรถคันนี้ไม่ได้ขายตามสภาพนะคะ ลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะ กุ้งก็ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านในการติดตามรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กุ้งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ